ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ มาวันนี้นะคะ ตอนเย็นนี่พามาดูที่บ้านครูนี่ท้องฟ้าสวยไหม บ้านครูนี่ฟ้าไม่เหมือนกันสักวันนะคะ ฟ้าตอนเย็นช่วงนี้แบบ สวยมาก นี่ข้างหลังข้างหลังเป็นลูกศิษย์วันนี้มีลูกศิษย์มา private coaching นะ คนนี้โชคดีกว่าคนอื่นเขาเลยนะเนี่ยมาโผล่หน้าหน่อย โชคดีกว่าคนอื่น
สวัสดีค่ะ
โชคดีกว่าคนอื่นเลยนะ ได้อยู่กับครูนี่จนถึงฟ้าแบบสวยได้ดูบรรยากาศนะคะ
สวยมากค่ะสวยมากเลยค่ะ
อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวครู ขอสอนแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้นะ ช่วงนี้เนี่ยครูมี private coaching เยอะมากนะคะ มีลูกศิษย์มา private coaching ช่วยให้ครูนี่อยากจะเข้ามาทำออนไลน์นะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีของดีอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำเพจแล้วจะเริ่มต้นตรงไหนดี จะพูดเรื่องอะไรดีนะคะ โอเค อ่ะ วันนี้ครูมีคำตอบมาให้ ครู coaching มาหลายคนมากเลยวันนี้ coaching ทั้ง ไม่ใช่วันนี้สัปดาห์นี้ coaching ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ แล้วก็แต่ละคนที่มาเนี่ยมีปัญหาคล้ายๆกัน อยากจะเข้ามาทำออนไลน์ อยากจะมีเพจนะคะ อารมณ์ประมาณว่า อยากทำออนไลน์อ่ะแต่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ จะทำยังไงดี จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี โอเค วันนี้ครูมา coaching ให้ฟรีๆเลยนะ ในไลฟ์ที่หน้าเพจวันนี้นะคะ ก็คือ อขั้นตอนแรกนะคะ เคล็ดลับแรก คุณต้อง คุณต้องตั้งต้นจากตรงนี้ก่อน ว่าเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะมาทำออนไลน์ คุณอยากจะทำเพจนะคะ คุณตั้งตั้งต้นให้ถูกก่อนว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำคุณต้องการที่จะทำเงินจากมัน ถูกไหมนะคะ คุณต้องการที่จะสร้างรายได้จากเพจ
ตั้งไว้แต่ว่า
คุณต้องการที่จะ ทำเงินน่ะจากเพจนะคะ ดังนั้นคุณต้องตั้งเป้าไปที่ว่า เอ๊ะ แล้วของดีอะไรในตัวฉันที่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นจำนวนเงินนะคะ ถ้าหากว่าคุณพูดถึงสิ่งนี้คุณขุดของดีอันนี้ในตัวคุณออกมาขายเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นตัวเงินได้ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ คุณต้องรู้ว่า ตลาดอะ ต้องการเรื่องอะไรกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ทีนี้ข้อที่สองพอคุณรู้แล้วว่าพอจะได้กลิ่นว่าเออตลาดต้องการเรื่องอะไรอยู่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องออนไลน์เนี่ยโถตลาดต้องการเยอะมากนะคะ มีแต่คนอยากจะรู้เรื่องออนไลน์อยากจะทำออนไลน์นะ ทีนี้พอคุณรู้แล้วว่าตลาดเขาต้องการอะไรนะคะ ให้มาดูว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันตรงกับที่ตลาดต้องการนะ วิธีการนะคะในการที่จะรู้ว่าตัวเองมีอะไรที่มันตรงกับที่ตลาดต้องการทำยังไง ใครอยากรู้ช่วยกันแชร์ คุณนายรัตน์สวัสดีค่ะ คุณวลัยกรสวัสดีคุณเอมม่าสวัสดีนะคะ ดีใจที่ทันไลฟ์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สบายดี โอเค อ่ะ ข้อที่สองนะคะ เคล็ดลับข้อที่สองก็คือถ้าหากว่าคุณ จะขุดของดีในตัวเองออกมาเนี่ย กรณีที่คุณอาจจะยังไม่ไม่พร้อมมาเจอครูใช่ไหมเราต้องต้องคิดเองขุดเองนะคะครูมีหนึ่งเคล็ดลับให้ ให้คุณถามตัวเองนะว่า มีอะไรบ้างที่คนเนี่ยชอบมาถามฉันบ่อยๆเออมีอะไรบ้างที่คนเนี่ยชอบมาปรึกษาฉันบ่อยๆชอบมาถามฉันบ่อยๆเรื่องเนี้ย นะคะจำรู้ไว้เลยว่าอะไรที่คนชอบมาถามคุณบ่อยๆนั่นแหละคือของดีในตัวคุณที่คุณมีอยู่ และ และคนเนี่ยมาบอกนี่ใครมาดูไลฟ์นี้นี่แพงมากเลยนะ <laughs> ไลฟ์นี้แพงสุดเลยเนี่ย มาแบบง่ายๆแต่แต่ให้ของแพงนะคะโชคดีมากเลยเนี่ยที่ใครที่อยู่ในไลฟ์นี้ตอนนี้ อ่ะนะเคล็ดลับข้อที่สองนะคะคือคุณจะรู้ได้ไงว่าอะไรเป็นของดีในตัวคุณ ดูว่าคนชอบมาถามเรื่องอะไรกับคุณคนชอบมาปรึกษาคุณเรื่องอะไร รู้ไว้เลยถ้าเขาถึงขั้นวางใจที่จะมาปรึกษาคุณเนี่ยแปลว่าเออเขามั่นใจในตัวคุณนะคะว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะให้คำตอบเขาได้ ดังนั้นเนี่ย หลายหลายคนบอกว่าไม่มีไม่รู้เลยว่าตัวเองมีอะไรดีนะคะไม่รู้เลยว่าตัวเองมีอะไรดีพอมาเจอครูนี่พอครูนี่ถามครูนี่ช่วยดึงครูนี่ช่วย เรียกว่าไงอ่ะ ใช้คำถามช่วยดึงออกมาครูครูจะมี ครูจะมีเทคนิคของครูนะเวลาที่พวกคุณมาเนี่ยครูก็จะสังเกตละเวลาที่คุณเล่าเรื่องอะไรและหน้าตาคุณเป็นยังไงเนี่ยนะคะเลยทำให้ลูกศิษย์เวลาที่มาเจอครูแล้วเนี่ย จากคนที่มา private coaching อะนะจากคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีอยากทำออนไลน์แต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> มาอย่างนี้แทบทุกคนครูฮันนี่พี่อยากทำออนไลน์แต่พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> พี่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนไม่รู้เรื่องเลยนี่ไม่รู้แม้กระทั่งว่าเพจมันเปิดยังไงรูปภาพมันโพสยังไงนะคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยแม้กระทั่งว่าแล้วเราจะพูดเรื่องอะไรนะ ใครมา private กับครูนี่กลับไปคุณมีเรื่องให้พูดทุกคนนะคะโอเควันนี้ก็อ่าไหนเชิญมาหน่อยสิครูเปรมี่ ไหนวันนี้มามาบอกเพื่อนๆหน่อย วันนี้ตอนที่มาหาครูอ่าวันนี้เคล็ดลับหัวข้อนะคะที่ครูพูดในไลฟ์ไลฟ์นี้เนี่ยก็คือ เอ่อสองเคล็ดลับในการหาของดีในตัวเองนะคะออกมาขาย
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะวันนี้ไหนลองให้เคล็ดลับเพื่อนๆเพิ่มไปอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เราเราสูงต่างกันเกินไปไหมครูว่าเรานั่งกันดีไหม
ไม่ใช่
<laughs> เราหาที่นั่งอ่ะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ค่ะ
อ่ะขยับไปนิดนึงคุณนั่งด้วยอ่ะโอเคอ่ะเรามาอย่างนี้ดีกว่า
ก็วันนี้มา private coaching กับครู ฮันนี่นะมีความรู้สึกว่าเราจูนตรงกันแล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะเปรมมีปัญหา ก็คือไม่รู้จะออกหน้ากล้องยังไง ไม่รู้จะทำยังไง
ขยับมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
ค่ะ
ไฟมันตกหน้าอ่า
อ่ะเหรอคะ
ขยับมาข้างหน้า
อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยวันนี้มาแล้วเจอครูอะขุดออกมาเลยนะคะ ก็รู้เลยว่าตัวเองอ่ะมีมีดีมีของดีอยู่ในตัว
อืม
ก็คือเพื่อนๆอ่ะไม่ว่าเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ชอบมาปรึกษาปัญหาครอบครัวค่ะ เพราะว่าทุกคนเห็นว่าเฮ้ยทำไมเปรมครอบครัวเธอมีความสุขจังเนาะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยขอของที่อยู่ในตัวเนี่ยเพิ่งมาเพิ่งเพิ่งมารู้วันนี้เองอ่ะครู
อืม <laughs> ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่คนเขาก็ถามเรานะ
ว่าโอ้ ใช่ใช่
คนถามเราตลอดแต่เรากลับไม่รู้ว่าเออเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มันเป็นของดีของเราหรอขายได้หรอนะคะ
ใช
อื่ม
มหัศจรรย์มากเลยค่ะก็อยากอยากบอกทุกคนว่าครูนี่เก่งมากเป็นเป็นผู้หญิงที่เก่งมากสามารถที่จะขุดคุยคุยคุยไปแล้วธรรมชาติมากเลยนะคะครูไม่มีแบบว่าคือจะมองว่าเฮ้ยอ่านี่นี่เธอแบบยังไงอะครูนี่สามารถที่จะบอกเราว่าเรามีดีอะไรนะคะ
อืม โอเค
เนี่ยค่ะ
อ่ะนะคะ ก็จริงๆอ่ะครูอ่ะเชื่อครูมีความเชื่อของครูอย่างนี้ไงว่าจริงๆคนทุกคนน่ะมีของดีในตัวเองอยู่แล้ว แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้เชื่อแบบไร้สาระคุณน่ะมีของดีในตัวเองอยู่แล้วจริงๆ แต่คุณอ่ะไม่รู้ตัว เข้าใจไหมพวกคุณอ่ะไม่ค่อยรู้ตัวกัน มาหาครูทุกคนทุกคนจะมาแบบโจทย์เดียวกัน คล้ายๆกันอ่ะอ่ะมาวันนี้วันนี้มาด้วยโจทย์อะไรอ่ะถามถามเจ้าตัวอะไรวันนี้มาด้วยโจทย์อะไร
<laughs> ไม่ มาด้วยด้วยตัวเองไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่ามีของดีในตัวคืออะไรอะค่ะ
อ่ะอยากทำออนไลน์
นะคะอยากทำออนไลน์แล้วก็อยากสร้างตัวตนในโลกออนไลน์แต่ไม่รู้จะทำยังไงปรากฏว่ามาถึงปุ๊บรู้เลยว่าครูนี่แบบขุดออกมามาทีละทีละคือครูเนี่ยมีเทคนิคการพูดนะคะแล้วมีเทคนิคการขุดขุดของดีในตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถึงรู้ว่าโอ้โหครูฮันนี่นี่เก่งมากเลยเป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะขุดเราออกมาดูว่าเรารู้เลยว่าอ๋อเราเรานี่มีของดีจริงๆแต่เสียดายว่าเราอ่ะปรึกษาให้คำปรึกษาคนโดยที่เราไม่ได้คิดตังค์เลย
อยากจะมีตัวตนแต่ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> อ่า
ปรึกษาฟรีถูกไหมคะ
อ่า พอพอก่อนหน้านี้คือเขาก็ไม่รู้ มันมีคนมาปรึกษาเรื่องนี้กับเขาเยอะมากเลยเดี๋ยวจะบอกว่าเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวอยู่ฟังกันไปก่อน
ค่ะ
มีคนมาปรึกษาเรื่องนี้กับเขาเยอะมากเลยเอิ่มแต่เขาไม่เคยที่จะเก็บเงินคนเหล่านี้เลย และที่สำคัญคือไม่รู้ตัวด้วยว่าเรื่องนี้ขายได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อ่าไหนไหนเล่าให้เขาฟังหน่อยว่าความสามารถของครูเปรมมี่เนี่ยที่ครูฮันนี่ขุดให้วันนี้คือความสามารถเรื่องอะไร
เรื่องการดำรงชีวิตในครอบครัวค่ะ
อืม
เราอยากมีครอบครัวที่มีความสุขนะคะเพราะเราจะต้องทำตัวครอบครัวเราให้มีความสุขแล้วปรึกษาให้ความศึกษากับเพื่อนได้เพื่อนบางคนเนี่ยครอบครัวแทบจะเลิกกัน
อืม
คืออยู่อยู่ด้วยกันมานานแล้วหลายปี มี มี เพิ่งจะมาเห็นจุด จุดด้อยของสามีว่า เฮ้ย ทำไมเธอสกปรกอย่างงี้ ทำไมเธอไม่
<laughs>
ผ้า แม้แบบให้ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวก็อยากจะ อยากจะเลิกกันล่ะ คิด เชื่อไหมคะครู
เออ
เนี่ย เนี่ยคือเราต้องให้ข้อคิดเพื่อนว่า เราต้องให้คำปรึกษาเขาว่า การที่เราจะดำรงชีวิตอะ เราต้องอภัย สิ่งแรกที่ต้องอภัยนะคะ คือถ้า
อืม
ถ้าคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมานาน ๆ หรือเพิ่งจะอยู่ เพิ่งจะแต่งงานกันเนี่ย แล้วแต่ คุณจะต้องอภัยคำแรกนะคะ จำไว้เลยว่าครอบครัวถ้าจะมีความสุขต้องอภัยค่ะ
อืมนี่เขามีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมากนะคะคนนี้แต่งงานกันมากี่ปีแล้วนะ
อืม แต่งงานกัน ยี่สิบ ปีพอดีเลยค่ะ
โอ้
ยี่สิบ กว่าปีค่ะ
ยี่สิบปีมีลูกสองคน
ค่ะ มีลูก สอง คน
มีลูกสองคนเป็นครอบครัวที่อ่าเขาจะบอกครูตลอดเลยว่าเนี่ยเพื่อนๆนะชอบมาบอกว่าชอบมาถามทำยังไงทำไมครอบครัวแบบมีความสุขจังเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ไปไหนมาไหนไปกันมาเป็นครอบครัวแล้วแล้วคุณดูเอาคุณดูหน้าเขาคุณว่าเขาโกหกไหมเนี่ยแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าหน้าเขามันการันตีว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดว่าครอบครัวเขามีความสุขจังเลยครอบครัวเขา
ใช่ <laughs> ค่ะ
happy มันคือเรื่องจริงอ่ะไม่งั้นเขายิ้มอย่างนี้ไม่ได้อ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่ ๆ เราไม่ต้องมาเสแสร้ง
ดูดิ
ไม่ต้องมา fake เลยค่ะ เพราะว่าความสุขจริง
อืม
ๆ เพราะ แล้วอย่างลูกก็ ลูกก็ ตอนนี้ลูกเรียนนักเรียนเตรียมทหารนะคะ ก็อยู่ปี สอง แล้วค่ะ
อืม
ลูก ๆ เรียนเก่งค่ะ แล้วก็สามีก็เป็นสามีที่ดีน่ารัก แต่บางคนน่ะมันก็มีจุดบกพร่องอยู่แล้ว
อืม
แต่เรามองข้ามค่ะ แล้วคำแรกคือคุณต้องอภัยนะคะ
อืม อ่าเคล็ดลับอ่าเดี๋ยวให้อันนี้อันนี้ให้เคล็ดลับไปเลยนะคะเคล็ดลับในการที่จะครองคู่ในการครองคู่เนาะในการที่แบบเราไม่ทะเลาะกับสามีนะคะแล้วอยู่กันมาได้ยืนยาวและที่สำคัญคือครอบครัวมีความสุข
ใช่ ใช่ๆ อืม ใช่
ลูกๆมีความสุขตัวเรามีค่วามสุขสามีเรามีความสุขอ่ะอันแรกก็คือมองข้าม
ใช มองข้าม
ข้อเสียไป
ใช่
อืมเพราะ
อภัยค่ะ
อภัยเพราะว่าทุกคนทุกคนมันมีข้อเสียอะไรบางอย่างอยู่แล้วแหละนะคะเราก็แค่มองข้ามไปนะ
อาคำ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม มีอะไรอีกไหมให้เขาอีกสักข้อหนึ่งอะไหนๆพูดแล้ว
อีกข้อหนึ่งก็คือในการดำรงชีวิตของทุกคนอะนะคะ ทุกครอบครัวมีปัญหาหมด จะมีปัญหามากก็คือเรื่องเงินนะคะครอบครัวไหนถ้ามีปัญหาเรื่องเงินนี่
อืม
ทุกครอบครัวต้องทะเลาะกัน จริงไหมคะอาใช่ไหมคะ
เออจริงไหมจริงไหมครูครูก็อยากรู้เหมือนกันนะแล้วมีปัญหาเรื่องเงินแล้วเราแก้ยังไงถ้าปัญหาเรื่องเงินภายในครอบครัวมันเรื่องใหญ่นะคนมันเลิกกันได้เลยนะเรื่องเนี้ยอ่า
จริง ปัญ ใช่ ใช่ใช่เนี่ย คือวิธีแก้ปัญหาคุณต้องจับ เอ่อ คุณต้องมานั่งคุยกันค่ะว่า คุณมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไร แล้วจริง ๆ ถึงแม้เราจะใช้คนละกระเป๋าก็จริงนะคะ แต่คุณต้องวางแผนการเงินให้ดีนะคะ ถ้าเราวางแผนการเงินไม่ดีเนี่ย ทุกครอบครัวมีปัญหาหมดแหละค่ะครู
อืมโอเคก็คือสรุปว่าให้มาคุยกัน
นะคะ ค่ะ ใช่ๆ
อ่าถ้าหากมีปัญหาเรื่องเงินก็ก็หันหันหน้ามาคุยกันก่อน
ค่ะ ใช
อ่าแล้วก็มาตกลงกันจะกระเป๋าเดียวกันจะคนละกระเป๋ายังไง
่ อืมกระเป๋าใช่ จะ จะบริหารการเงินยังไงให้มันอยู่
อ่า อ่า
ดำรงชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์ปัจจุบันน่ะค่ะ
เออใช่จริงตอนนี้คนก็จะมีปัญหาเรื่องอย่างนี้กันเยอะ
ทุกคนนะคะ ใช่
เอ่ ปัญหาอันดับแรกๆต้นๆนะคะของคนที่จะเลิกกันเนี่ยก็ปัญหาเรื่องเงินนี่แหละ
เงินเนี่ยสำคัญมากสำคัญที่สุดทุกครอบครัวค่ะ
สำคัญที่สุดที่สุด เออแล้วยิ่งในสภาวะแบบนี้ครูว่าหลายบ้านก็ทะเลาะกันนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างเครียด
ใช่ใช่
นะทั้งสามีก็เครียดภรรยาก็เครียดนะคะดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละเคล็ดลับนะคะที่ครูเปรมี่เขาใช้ในครอบครัวเขาแล้วครอบครัวเขาแบบ
ค่ะ
happy มีความสุขแล้วนี่นะ
อืม
ไม่ เอ่อไม่ใช่ว่ามาเอ่อเขาเอาอะไรมาบอกจากการอ่านมานะคะนี่เขามา
ไม่เลยค่ะ
จากประสบการณ์ด้วยนะคะจากการศึกษาด้วยว่าครองคู่ยังไงให้อยู่แล้วราบรื่นนะคะไม่งั้นน่ะมันจะไม่มีคนมาถามเขา
ค่ะ ใช่
อ่านี่นี่เป็นนี่เป็นเคล็ดลับที่ครูเพิ่มให้เลยนะ
ใช่ ใช่
ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเก่งพอหรือเปล่าที่จะสอนคนได้ฉันรู้ดีมากพอหรือเปล่าฉันจะไม่ได้จบด็อกเตอร์มานะฉันจะสอนคนได้เหรอคุณดูจากคนที่เขามาถามคุณถ้ามีคนไว้ใจมาปรึกษาคุณน่ะ เออนั่นน่ะคุณน่ะเก่งพอแล้วที่จะให้คำปรึกษาคนได้เข้าใจปะนะคะอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยนะสวัสดีค่ะครูฮันนี่และลูกศิษย์ ชอบสไตล์ครูฮันนี่ หญิงเก่งนะคะโอเคขอบคุณมากอ่ะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจจะ private coaching กับครูนะคะอย่างวันนี้เนี่ยที่ครูเปรมี่มาแบบเนี้ยมามาที่บ้านครูนะอ่ะขอบคุณมากเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆ
ค่ะค่ะบ๊ายบาย
ฝาก ฝากเพจหน่อยเพจชื่อครูเปรมี่
ชื่อครูเปรมมี่รับปรึกษาปัญหาครอบครัวเข้าไปติดตามกันนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะค่ะอ่ะอ่าใครนะคะที่สนใจจะมาเรียนกับครูฮันนี่นะแบบส่วนตัวจะให้อ่ามาด้วยโจทย์ครูฮันนี่อยากทำออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะนะคะพี่ไม่รู้ว่าพี่มีของดีอะไรเลยค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูมีของดีอะไรเลยค่ะ ก็มาได้นะคะใน private coaching เนี่ยครูจะโฟกัส ที่คุณเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณถ้าคุณอยากจะทำออนไลน์หรือว่าเรื่องอื่นก็ได้นะคะมีปัญหาอะไรอยู่ที่เป็นปัญหาอยากที่คิดว่าครูอยากจะให้ครูให้คำปรึกษานะก็ สมัครเข้ามาเป็น private coaching ได้นะคะก็จะได้มา private กับครูมารับคำปรึกษาจากครูเนี่ยในสถานที่ที่เป็นบ้านของครูเลยเป็นส่วนตัวเลยนะคะก็จะเป็นนี่บริเวณนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะใครที่อยากทำออนไลน์อยากจะมีเพจนะคะก็จะมีการเปิดเพจให้นะคะตั้งค่าพงตั้งค่าเพจให้ปรับลงปรับลุคให้ตอนแรกมาเนี่ยครูเปรมี่ไม่ได้สวยแบบนี้นะขอดูรูป before หน่อยได้ไหม ขอดูรูป before ของคุณเปรมี่หน่อยได้ไหมคะ อันนี้เพจเสร็จยังตั้งค่าเสร็จหมดยัง อ่ะอัพอัพให้เสร็จเลยค่ะโอเคสวยสวยได้ อ่ะ เวลามานะคะครูนี่ก็จะปรับจับปรับลุคใหม่เพราะว่าคนเราจะออกกล้องมัน มันไม่สามารถที่จะออกแบบไม่สวยได้นะลูกศิษย์ครูทุกคนต้องสวยนะคะอ่าไหนดูสิ อันนี้รูป before อ่านี่รูป before นะคะ ก่อนปรับลุค อ่าไหนดูดู after อีกที อันนี้ after เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนี้ก่อน นี่เป็นไง สวยดูแพงขึ้นกว่าเดิมไหมอ่า ก็เวลามานะคะ กับครูฮันนี่เนี่ย ถ้าใครมา private coaching นะคะ ครูนี่ก็จะ coaching ให้เป็นหลัก แล้วก็จะมีครูผู้ช่วยนะคะ ก็เป็นลูกศิษย์ใกล้ตัวของครูนะ อย่างเรื่องปรับลุคเนี่ยก็มีครูปามี่มาช่วยนะขอดูหน้าหน่อยดิ นะคะอ่านี่เขาก็มาช่วยงานครูในเรื่องของการปรับลุคนะคะ แล้วก็ไหนขอดูเพจหน่อย
เพจอยู่นี่ค่ะ
ไหนเปิดเพจ
อัปโหลด
อ๋อ
อัปโหลดยังไม่ขึ้นแต่แต่เป็นรูปนี้ค่ะ cover ปก
อ่ากำลังรออยู่นะคะ อ่ามีนี่มาทำ cover page ให้นะคะ มีการเปิดเพจให้ นี่ อย่างนี้เรียบร้อยเลย ทุกอย่างจะเป็นเรื่องง่าย <laughs> ง่ายไหม
ง่ายมากเลยค่ะไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ค่ะ
เอ่อที่ที่มาหาครูนี่บอกเหตุผลคืออะไรนะ
เพราะว่าครูสอนอะไรง่ายๆทำแบบง่ายๆค่ะ
อ่า แล้วพอพอมาถึงจริงๆ ครูอธิบายทุกอย่างให้เขาฟังมันเข้าใจง่ายจริงๆไหม
มันเข้าใจง่ายแล้วก็ชัดเจนค่ะชัดเจนมากค่ะนะคะ
ทำตามได้ง่ายเนาะโอเค
ค่ะ
ก็เป็นเป็นวิธีเป็นวิธีการสอนของครูนะคะ ก็คือครูรู้ว่าถ้าครูสอนคุณเนี่ยแล้วครูไปบอกให้คุณทำอะไรยากๆซับซ้อนคุณจะไม่ทำไงดังนั้นครูจะมีวิธีที่มันง่ายที่สุดให้สำหรับทุกคนเสมอ ซึ่งแต่ละคนมันก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นใครที่ อยากจะมาปรึกษาอะไรกับครู อยากจะมาทำออนไลน์ อยากจะหาตัวตนจุดขายของฉันคืออะไร ฉันจะทำออนไลน์จะพูดเรื่องไหนดีนะ ก็สมัคร private coaching มาได้นะคะ private coaching เนี่ยจริงๆ ราคาเต็มมันอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ ที่ครูให้ราคาโควิดนะคะ จาก เจ็ดหมื่น บาท วันนี้ครูให้ราคาพิเศษที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ถ้าหลังพ้นจากวันนี้ไปเนี่ยพ้นจาก เที่ยงคืนของวันนี้นะคะ ราคาจะถูกปรับเป็น สี่หมื่น บาทนะคะโอเค ถ้าใครสนใจก็สมัครเข้ามาได้เลย ไปที่ ไลน์ at เค อาร์ ยู เอช โอ เอ็น อี วาย นะคะ แล้วก็สามารถแบ่งชำระนะคะ ผ่านบัตรเครดิตได้สูงสุด สิบ เดือนนะคะ หรือใครจะจะจ่ายเงินสดก็ทักไปที่ ไลน์ แอด ได้เลยนะคะ at เค อาร์ ยู เอช โอ เอ็น อี วาย หรือใครที่วันนี้ยังไม่พร้อมที่จะจ่ายเต็มจำนวนนะคะ สามารถ มัดจำนะคะ บางส่วนมาก่อนได้นะ ก็ไปคุยกับทีมงานเราเองนะคะ ส่วนใครที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด แล้วไม่สะดวกมาเจอตัวครูฮันนี่ คุณสามารถใช้วิธีการ การเรียนแบบ video call coaching ได้นะคะ ก็แทนที่จะมาเจอตัว ก็ทำเป็น video call coaching แทนก็จะได้เห็นหน้าครูฮันนี่แบบเนี้ยครูที่จะคุยกับคุณแบบส่วนตัวนะ ไม่มีคนอื่น ไม่มีคนอื่นได้ดูนะคะ มีคุณกับครูแค่สองคน ถ้าใครสมัครมาเป็น video call coaching นะคะ ก็ราคาตอนนี้นะ จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าพ้นวันนี้เที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย ราคาก็จะถูกปรับขึ้นนะคะ เป็น สามหมื่นสองพัน บาทนะ โอเคอ่ะ ใครสนใจอันไหนนะคะ ก็ทักไปหาทีมงานได้เลย ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้คนสมัครมาเยอะมากนะคะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวให้โชว์โชว์เพจเขาให้ดูอีกทีนึงอันนี้ตั้งค่าเสร็จแล้ว
ตั้งค่าเสร็จแล้วค่ะ
อ่านี่นะคะครูเปมี่ที่ปรึกษาปัญหาครอบครัวเห็นไหม มีการถ่ายรูปให้นะคะทำปกให้ทำอะไรให้อันไหนขอดูฝีมือครูผู้ช่วยหน่อยสิที่ทำให้นี่คนนี้ นี่ทำให้ช่วยงานครูเยอะมากช่วยใครไม่มีเพจมาเนี่ยครูส่งไปหาครูเบลล่ามีเพจเปิดเพจกันใหม่ทุกคนนะคะอ่าโอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศของครูฮันนี่กับลูกศิษย์นะคะสไตล์ของครูก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยสบายๆนะคะมาหาครูคือคุณไม่ต้องเกรงอ่ะเหมือนเป็นเพื่อนกันคุณถ้าหากว่าคุณเกรงคุณจะเรียนไม่รู้เรื่องไงแล้วคุณก็ เอ่อ มันก็จะรับความรู้จากครูได้ไม่เต็มที่นะคะครูนี่จะเป็นสไตล์สบายๆง่ายๆเหมือนที่คุณเห็นผ่านจอคุณเห็นผ่านจอยังไงมาเจอตัวครูนี่จริงๆครูนี่ก็เป็นคนแบบนั้นนะคะดังนั้นก็ สบายใจได้เลยเวลาที่มาหาครูแบบไม่ต้องเกรงแล้วก็เราก็จะอยู่อย่างเงี้ยอยู่กันเป็นเพื่อนๆกันนะคะนะโอเคไปละใครนะคะที่ อยากจะสมัครนะคะก็ทักไปหาทีมงานนะคะแล้วก็ ครูไม่ได้ปล่อยราคานี้ให้บ่อยๆนะ <laughs> สามหมื่นห้าพัน นะคะจากราคาเต็ม เจ็ดหมื่น มันคือลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะดังนั้นถ้าใครสนใจนะ รีบสมัครมานะคะหมดเวลาวันนี้เที่ยงคืนจะจ่ายแบบไหนก็ไปคุยกับทีมงานเอานะครูไปแล้วนะคะบ๊ายบาย